อะจ้า มื้อนี้นายห้างประจักษ์ชัยเนาะ เพิ่นก็ได้ออกมาเว้ามาโพสต์มาคุยเนาะค่ะเนาะ อ่า ไลฟ์สดอิหยังซี้ล่ะ อ่า เว้าเรื่องถึงการที่ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี อ่า บางคนก็คอมเมนต์เข้าไปว่า หรือบางคนก็โพสต์หรือ อ่า หยังเข้าไปว่าให้กับ อ่า อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำเนาะ ค่ายไหทองคำประมาณว่า เป็นหยังดันแต่ลำไยอย่างเดียวอิหยังประมาณนี้นะ ลำไยไหทองคำอย่างเดียว มันบ่แม่นเด้อจ้า อืม เพิ่นก็บอกว่าฟังให้ดี อันหยังให้ดี เพิ่นก็บ่ได้ เพิ่นดันสุผู้สุคน ช่วยสุคน อ่า ให้ขึ้นก้าวขึ้นไป แต่ที่ไอ้ลำไยนี่ก็คือ เป็นแบบว่า อันน้องลำไยไหทองคำนี่ก็คือแบบเพิ่นก็อยู่มาโดนเนาะ อ่า อยู่มาโดน แฟนคลับ เอฟ ซี บางคนก็เข้าใจมาประมาณว่าเป็นหยังอาจารย์จั่งไปดันแต่ลำไยเป็นหยังไปเว้าอิหยังแต่ลำไยมันบ่แม่น เพิ่นดันซุคน ช่วยซุคน อ่า เว้ากับไอ้นี่ก็ซุคน บ่แม่นว่าคนใดคนหนึ่งคนเดียวซั้นเถาะ เพิ่นก็ ดันตะซุคน แล้วก็ความหมายที่เพิ่นว่านี่ หนึ่ง อ่า ศิลปินบางคนก็ได้ลงจากวงไปก็อยู่หลายคนเนาะ ก็บ่แม่นว่าลง อ่า แค่คน หนึ่งคนเดียวจั่งซี้นะ อ่า อาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นก็บ่เคย บ่เคยว่าบ่เคยหยัง แต่ลำไยนี่บ่ลงแม่นบ่ อยู่กับเพิ่นมาทั้งหมดแล้วแปดปีแล้ว น้องลำไยไหทองคำน่ะ แล้วเป็นโตที่ว่าโชว์วง โชว์โรง อ่า โชว์ทุกอย่าง คือเฮ็ดแบบเฮ็ดได้ซุแนวหั้นเถาะ อ่า สำหรับว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยอิสั่ง อั่น สั่งไปเฮ็ดอันใดก็ตาม น้องลำไยนี่บ่มีอิดออด บ่มีอิด อิดเอียนจักอย่างซั้นเถาะ อ่า แบบ บ่มีเคยว่าสิมองด้วย อ่า อาจารย์ประจักษ์ชัยด้วยหางตา บ่มีสิมองว่าใช้สายตามองค้อนจั่งซั้นจั่งซี้ บ่มีสำหรับน้อง อ่า ลำไยไหทองคำที่อาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นเว้านี่ อ่า คือ น้องลำไยนี่คือ คือแบบมองตาแล้วมองตาแล้วรู้ใจกัน อ่า ซั้นเถาะ คือเพิ่นอยู่มาโดน ซึ่งน้องยูกิก็บ่แม่นว่า อ่า อาจารย์ประจักษ์ชัยบ่หา บ่ บ่ดัน ก็ดันจ้ะ แต่ว่าก็สิให้ อยู่รู้ลึกกันไป ทำส่ำน้องลำไยนี่มันก็ยังบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ เพราะน้องยูกิก็เพิ่งมาอยู่กับค่ายประจักษ์ชัยไหทองคำนี่แค่ปีกว่าๆ ปีน้อยๆ เอ่อ ปีกว่าๆน้อยๆแค่นี้ซั้นเถาะ เพิ่นก็พยายามที่อิดันลูกสาวให้กระเต็บขึ้นให้สูงให้ได้คือกัน บ่แม่นบ่ดัน บ่แม่นว่าดันแต่ ทุกคนที่เขามาอยู่ในค่ายไหทองคำนี่ อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำดันซุคนค่ะบ่บ่ปล่อยไผจักคนเว้าตามความหลักเป็นจริงเนาะอ่าเว้าตามหลักเป็นจริง ที่เพิ่นได้ออกมาเว้าหาอยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนน่ะเข้าใจ อย่าเอาไปตีความไปทั่วว่าจั่งซั้นจั่งซี้สารพัดแล้วเฮ็ดหามันก็ไปเกิดผลกระทบต่ออ่าเด็กน้อย ซึ่งเอาไปเปรียบเทียบซึ่งกันและกันอ่ามันมันบ่สมควรเอาไปเปรียบเทียบ แต่ละคนความสามารถมันมาบ่เหมือนกันอ่ามันมาบ่เหมือนกัน แล้วต่างคนก็คืออยู่อ่าแต่ละคนก็อยู่นำเพิ่นมาประมาณเท่าใดเท่าใดเพิ่นก็รู้เนาะมันก็สิรู้ใจกัน มองตาก็รู้แล้วว่าอ่าผู้พ่อต้องการหยังอย่างอย่างลำไหอย่างลำไยไหทองคำนี่ มองตาเอ่อพ่อพ่อประจักษ์ชัยมองตาลูกสาวแล้ว ลูกสาวก็รู้ว่าพ่อต้องการหยังพ่อแบบใดรู้กันหมดซุแนวจั่งซี้นะ แล้วซึ่งน้องยูกินี่ก็เพิ่งมาอยู่บ่ทันโดนอ่าก็ยังบ่ทันได้อ่าปรับได้ส่ำพี่ลำไยเนาะก็คงต้องค่อยๆก้าวขึ้นไปก้าวขึ้นไปเรื่อยๆอ่าบ่แม่นว่าสิว่าให้น้องเก่งโลดมันเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะ แล้วที่ว่าน้องป่วย แล้วมาว่ามาป่วยในค่ายเอ่ออยู่มาอยู่ในค่ายไหทองคำแล้วป่วย มันบ่แม่นเด้อจ้าสิบอกให้ก่อนว่ามันบ่แม่นอ่าคือน้องนี่เป็นป่วยมาก่อนแล้วเถาะอ่าบ่สบายมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วน้องก็เป็นนักร้องที่มาจากการประกวดแม่นบ่อ่าน้องก็โด่งดังมาตั้งแต่น้อยตั้งแต่ตอนน้อยๆอยู่แล้วมาแม่นบ่อ่ามันก็มันก็จึงค่อยไปตามสเต็ปตามสเต็ปเนาะอืมแล้วถ้าสมมุติว่าบางคนก็ว่าอ่าดรอปงานของน้องยูกิบ่แม่นค่ะอ่าบ่แม่นว่าดรอปงานหรือพักงาน คือแบบว่าก็ให้ชั่วพักชั่วคราวไปก่อน ประมาณว่าถ้าป่วยแม่นบ่คนเราก็ต้องให้กันไปรักษาก่อนอิหยังก่อนประมาณนี้ก็ป่วยแล้วก็จั่งสิให้มาเล่นมาทำการแสดง มันก็บ่ไหวอ่ามันก็ต้องไปรักษาซะก่อนให้มันให้หายดีให้หยังอ่าแล้วก็ค่อยมาอ่าปรับกันขึ้นใหม่อีกนี่ เพิ่นบ่เคยว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยนี่บ่เคยว่าอีทอดทิ้งลูกเต้าบ่เคยว่าอีมาว่าลูกเต้าอ่าก็เปรียบเทียบกัน เพิ่นบ่เคยว่าเพิ่นเพิ่นดันช่วยเหลือทุกคน ถ้าเพิ่นบ่ช่วยเหลือทุกคน เพิ่นบ่ดันซุคน เพิ่นก็บ่เอาเข้ามาอยู่ในค่ายนำของเพิ่นดอก อืมคนเรามันก็ต้องฟังเหตุผล ฟังหน้าฟังหลังให้มันรู้ เกิดอ่าให้น้องอ่าบ่ดรอปไว้ก่อนบางงานนี่ก็คือเกิดให้น้องไปทำการแสดง เกิดน้องเป็นหยังมากะทันหัน เจ้าภาพก็สิว่าเฮ็ดให้บ่เต็มที่อ่าแสดงให้บ่เต็มที่เอ่อประมาณนี้อ่าซึ่ง คนเฮาเนาะค่ะ จิให้มันเหมือนกันไปหมดทุกอย่างโลด มันก็เป็นไปยังบ่ได้ มันก็ต้องไปเทื่อละสเต็ป อืม วาสนาพรสวรรค์ของคนมันบ่เหมือนกัน มันมาคนละอย่าง แต่ละคนก็ ต่างคนก็ต่าง อ่า มาอย่างไผอย่างมันจั่งซี้นะ เอา เราต้อง เราต้องเข้าใจใน ในจุดนั้นเดะค่ะ อ่า นี่ล่ะ อาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นก็เลยออกมา เอามาเว้าออกมาชี้แจง อ่า ซั่นเถาะ บ่แม่นว่าดันแต่พี่ลำไย อ่า เพิ่นก็ศิลปินทุกคน เพิ่นก็ดันซุคน แต่ อ่า บางคนก็คือเข้ามาอยู่แล้ว บางคนเพิ่นก็ขอลงไปอยู่วงนั้นวงนี้ เพิ่นก็บ่ได้ว่าเดะ อาจารย์ประจักษ์ชัย เอ่อ เพิ่นก็ เห็นสมควร อ่า เพิ่น เพิ่นก็อนุญาตให้ไปเนาะ เออ อนุญาตให้ไป ซั้นเถาะ ประมาณนี้ ให้แฟนคลับ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนเข้าใจ ให้เข้าใจ ถ้าต้อง ถ้าบ่สบายเพิ่นก็ต้องให้ลูกเพิ่นพักไปรักษาตัวก่อน เกิดมาเฮ็ด แล้ว เป็นอิหยังกลางคันนี่ มันก็แฮ่งสิแย่ไปใหญ่แม่นบ่ อ่า มันสิแย่ไปใหญ่ บางคนก็ว่าบ่ตัดสัญญาณตัดอันนั้นตัดอันนี้บ่แม่นดอกจ้า ฟังให้มันดี เบิ่งให้มันดีเด้อค่ะ อาจารย์ประจักษ์ชัยเลาก็ได้ออกมาคุยออกมาเว้าแล้ว อ่า นี่ล่ะ เพิ่นให้โอกาสซุผู้ซุคน ค่ายไหทองคำนี่ เป็นค่ายที่ยอดเยี่ยมอีหลีสำหรับศิลปินนักร้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ เอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารมาเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักฟังส่ำนี้ล่ะ มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีจ้า